ผมพามาแกะดูแบตเตอรี่ของ เจ บี แอล Charge หก นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล ที แอล นะครับ โดยมาก ที แอล เขาจะไม่มีน็อตล็อกตัวฝาล่างนะครับ ผมก็คิดว่าตัว Charge หก ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีเหมือนกัน อื้อหือ แข็งมาก มือแทบหัก นี่หลุดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้มีน็อตล็อกอะไรนะครับ เป็นแบบเขี้ยวล็อกนะครับ ถ้าดูจากด้านใน จะเห็นเป็นเขี้ยวล็อก แปดตำแหน่งนะครับ ก็ตัวยางรองก็ทำมาเป็นสีฟ้าให้ดูสวย ปกติจะเป็นสีขาว เดี๋ยวมาดูแบตกันครับ แบตเขาน่าจะแกะง่ายครับรอบนี้ ผมเห็นมีแค่ กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวก่อน สี่ตัว โอ้ เป็นเกลียวละเอียดด้วย มีสี่ตัวครับ ยางกลับมาใช้ตัวสีส้มนี้ คล้ายๆตัว เจ บี แอล Charge สาม นะครับ แบตเหมือนจะก้อนใหญ่กว่าปกตินะครับ น่าจะเป็น สองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ความจุ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง มิลลิแอมป์นะครับ เจ็ดจุดสอง โวลต์ ปกติเขาจะ ผมหาตัวปกติก่อน เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่า ปกติของชาร์จห้านะครับ จะเป็นตัวปกตินะครับ เจ็ดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ แต่ว่าจะเห็นว่า power อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปดหก วัตต์ แต่ว่าไอตัวเนี้ย power จะอยู่ที่ สามสิบสี่ วัตต์ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าแบตเป็นก้อนใหญ่ขึ้นครับ ก้อนใหญ่ขึ้น ใหญ่ใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวผมหาแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มาเทียบให้ดูนะครับ นะครับ จะเล็กกว่า จะเล็กกว่า เล็กกว่า แล้วก็สั้นกว่า ก็เลยเดาว่าเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้คือแบตใหญ่ขึ้นแล้ว ใหญ่ขึ้นแล้วจะได้สะใจ แต่เป็น สอง เอส นะครับ เป็น สอง เอส ก็จะประมาณนี้ครับผม วิธีเปลี่ยนแบตก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมดูก่อน แล้วเราดูไปพร้อมกันเลย ผมก็แกะครั้งแรกเหมือนกันครับ เขาจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ นิ้วพอเราเข้าไปกดล็อกครับเราก็จะดึงขึ้นได้เลย อึ๊บนี่ ล็อกที่ผมบอกเมื่อกี้มาถึงหูเนี่ยครับ กดปุ๊บมันก็จะง้างขึ้นอย่างนี้ นะครับเขาจะหลุดขึ้นมา ก็จะเห็นด้านในแบบนี้ เวลาเสียบกลับก็เอาล็อกไปทางขวา ระวังว่าจะไปทับสายไฟอะไรนะครับ เพราะว่าในนี้เหมือนมีสายแพรอะไรยาวๆอยู่เส้นหนึ่ง แอบส่องหน่อยชอบดู